สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอังคารแรมสี่ค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรง วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่รักดารา ซึ่งกำลังมีกระแสข่าวรักร้าวนะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณนายณภัทรเสียงสมบุญกับคุณใบเฟิร์น พิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์นะครับ จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์ของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ล่าสุดนะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกเจ็ด นะครับทำเอาช็อกกันเลยทีเดียวเมื่อมีกระแสข่าวใบเฟิร์นพิมชนกกับนายณภัทร เลิกกันนะครับ โดยล่าสุดทั้งคู่นั้นได้ร่วมทริปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันมาแบบหมาดๆกันเลยทีเดียวนะครับใน ไอ จี ของคุณใบเฟิร์นนั้นมีแคปชั่นสุดพีคก็คือ แหลกสลายมันเป็นแบบนี้นี่เอง แฮชแท็กทิชานะครับ โดยคุณนายณภัทรก็ได้เข้าไปคอมเมนต์รูปอีโมจิชูสองนิ้วและหัวใจสีขาวด้วยนะครับ งาน True ทั่วไทยนะครับ True Power Soft Power ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกเจ็ด ซึ่งคุณใบเฟิร์นเป็น brand ambassador นะครับ นักข่าวขอให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ใบเฟิร์นได้แจ้งกับทีมงานว่าวันนี้ไม่สะดวกตอบคำถามกับนักข่าว ซึ่งเจ้าตัวก็ทักทายกับนักข่าวครั้งหน้านะคุยยาวๆเลย เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับ คุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเกิดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตรงกับวันพุธขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีวอกอายุปัจจุบันคือ สามสิบเอ็ด ปี แปด เดือนกับ ยี่สิบห้า วันย่าง สามสิบสอง นะครับ คุณนายณภัทรเกิดวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตรงกับวันอาทิตย์แรมสี่ค่ำเดือนหกปีชวด อายุปัจจุบันคือ ยี่สิบแปด ปี หนึ่ง เดือนกับ ยี่สิบ วันย่าง ยี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยนะกันนะครับ คุณใบเฟิร์นนั้นเกิดวันพุธ คุณนายณภัทรเกิดวันอาทิตย์ ในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่คิดนะครับ ช่วยกันคิดช่วยกันทำดี เดือนเกิดคุณใบเฟิร์นมีดาวพุธกุม คุณนายณภัทรมีดาวศุกร์กุม ในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุ คู่ธาตุแปลว่ามีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับ ความมั่นคงครอบครัวพันธุ คุณใบเฟิร์นจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือพันธุเป็นอายุในทางทักษะ ส่วนข้อเสียคือพันธุไปกระทบมหาอุบาท คุณนายณภัทรจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือพันธุเป็นอายุในทางทักษะเช่นเดียวกัน ส่วนข้อเสียคือพันธุไปกระทบหินะ ซึ่งแปลว่าความเสียหายนะครับ ความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะ คุณใบเฟิร์นจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือลาภะเป็นดาวพฤหัสนะครับ เป็นดาวศุภเคราะห์ ส่วนข้อเสียก็คือไปกระทบหินะ ซึ่งแปลว่าความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับ คุณนายณภัทรจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือเป็นดาวศุภเคราะห์ เป็นดาวพุธนะครับ ส่วนข้อเสียก็ไปกระทบอริ ซึ่งแปลว่าอุปสรรคนะครับ ความมั่นคง คู่ครองนะครับ ปัตตานีคุณใบเฟิร์นจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีที่หนึ่ง ปัตตานีไปกระทบสุภะ คู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้น ข้อดีที่สอง ปัตตานีไปกระทบหมาอุดคู่นั้นจะเป็นคนมีฐานะมีเกียรติเช่นเดียวกันนะครับ ข้อดีข้อเสียนั้นต้องถือว่ามีหลายจุดเลยนะครับจุดที่หนึ่งปัตตานีกระทบดาววัง มีความพลัดพรากแฝงอยู่ในการเป็นคู่ครองนะครับปัตตานีกระทบมัชชิมา มีความผันผวนไม่แน่นอนในการครองคู่นะครับปัตตานีกระทบเป็นกาลกินีในพื้นดวงมีโอกาสหย่าร้างนะครับหรือมีปัญหาเรื่องคู่ครองโดยตรง จุดที่สี่นี่ต้องถือว่าสำคัญยิ่งนะครับด้วยมีลักษณะที่สวยแต่อาภัพคู่นะครับด้วยโหนกแก้มที่สูงสองข้างใบหน้าค่อนข้างเรียวนะครับคุณนายณภัทรจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือปัตตานีไปกระทบหมาอุดคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์มีฐานะอะไรประมาณนั้นข้อเสียก็คือมีหลายจุดเช่นเดียวกันนะครับข้อเสียที่หนึ่งนะครับปัตตานีไปกระทบพยะมีความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ในการเป็นคู่ครองปัตตานีไปกระทบหมาบาทมีเรื่องไม่เป็นมงคลหรืออาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับมือที่สามเข้ามาในการครองคู่นะครับจุดที่สามปัตตานีเป็นอุตสาหะในทางทักษาจะมีปัญหาหนักอกหนักใจในการครองคู่เช่นเดียวกันนะครับเมื่อวิเคราะห์โดยภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับ คู่วันเกิดและคู่เดือนเกิดต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับด้วยเป็นคู่คิดและเป็นคู่ธาตุในเดือนเกิดนะครับ ความมั่นคงคู่ความมั่นคงครอบครัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและเสียพอๆกันทั้งสองคนนะครับความเป็นคู่ครองก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหาทั้งสองคนเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะในดวงชะตาของคุณใบเฟิร์นมีความเสียหายเรื่องความรักและความเป็นคู่ครองหลายจุดนะครับมีคู่กับใครมักมีปัญหานะครับด้วยปัตตานีเป็นกาลกินีในพื้นดวงชะตาประกอบกับโงเ่เฮงที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องความรักด้วยนะครับในดวงชะตาของใบเฟิร์นนั้นมีโอกาสที่จะเลิกกันแบบฉับพลันทันทีได้ด้วยปัตตานีไปกระทบปัจฉิมานะครับในดวงชะตาของใบเฟิร์นช่วงอายุสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองเนี่ยคือราวกันยาหกหกถึงกันยายนหกเจ็ดช่วงนี้มีปัญหาเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามโดยตรงนะครับด้วยภรรยังเป็นกาลกินีในทางทักษาไปกระทบหินะซึ่งแปลว่าค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับในดวงชะตาของคุณนายณภัทรช่วงอายุสาม ยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้านะครับคือราวพฤษภาหกเจ็ดถึงพฤษภาคมหกแปดช่วงนี้ต้องถือว่ามีปัญหาเรื่องคู่ครองเพศตรงข้าม เช่นเดียวกันนะครับโดยภริยังไปกระทบมรณะไปกระทบบริวารในทางทักษาปัตตานีไปกระทบหมาบาทซ้ำยังเป็นอุตสาหะในทางทักษาด้วยนะครับคู่นี้อย่างที่เคยวิเคราะห์ไว้เมื่อสองครั้งที่ผ่านมานะครับดวงชะตาของทั้งคู่นั้นจะมีปัญหาเรื่องของความรักและความเป็นคู่ครองทั้งสองคนนะครับในช่วงอายุทั้งสองคนก็ถือว่าเข้าเขตอันตรายในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาและความไม่เข้าใจกันค่อนข้างสูง ในจุดดวงชะตาของคุณใบเฟิร์นจะต้องให้เลยกันยาหกเจ็ดนี้ไปให้ได้นะครับส่วนในดวงชะตาของคุณนายณภัทรก็ต้องให้เลยกันยาหกแปดไปให้ได้เช่นเดียวกันจึงมีโอกาสได้ไปต่อนะครับท้ายสุดนี้ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าคู่นี้เหมาะที่จะเป็นคู่จิ้นแต่ว่าไม่เหมาะที่จะเป็นคู่จริงหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคนให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกปัญหาที่เป็นปัญหาของท่านนะครับโดยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มากับทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้การตรวจดวงชะตาใช้อยู่ ห้า อย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮงและห้าคือบทศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในวัดขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสามร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ